ทองแดงสี้ก ซื้อตามสภาพ ซื้อจริง จ่ายจริง ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะก่อนเข้าดูเนื้อหาสาระ ป.ปลาฝากนิดหนึ่งอ่ะหลายคนหลายท่านถามมาทางคอมเมนต์ว่ามีเหรียญ ต้องการส่งขายติดต่อได้ทางไหนนะฮะโดยเฉพาะใน คอมเมนต์หลังบ้าน YouTube นะฮะบางทีป.ปลานี้อาจจะไม่มีเวลาว่างมากพอนะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งป.ปลาขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วนะฮะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญต้องการขายให้เพ่งเล็งสังเกตดูตรงนี้เลยนะฮะ หนึ่งหลักๆ FC ฮะ ให้เพิ่ม ID Line ฮะให้เพิ่ม ID Line 0927928232 หรือไม่ก็อีกเบอร์หนึ่ง ID Line 0984095244 นะฮะ FC ใครถนัดเพิ่ม ID Line เพิ่มเป็นเพิ่มเลยนะฮะนะพอเพิ่ม ID Line เสร็จแล้วนะฮะให้ท่านถ่ายรูปเหรียญของท่าน ทั้ง ด้านหน้านะฮะถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้า และด้านหลังให้ชัดเจนเหรียญต่อเหรียญนะฮะภายในหนึ่งเหรียญท่านถ่ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนนะฮะท่านมีกี่เหรียญก็แล้วแต่เลยนะหลังจากนั้นท่านก็ส่งรูปเหรียญของท่านนะฮะมาทาง ID Line นี่แหละให้แอดมินเขาตรวจสอบ 1 เหรียญของท่านใช่ไหมขายได้ไหมนะฮะ2ถ้าเหรียญใช่แอดมินเขาจะประเมินราคาตามสภาพ อย่างคลิปนี้ FC ฮะชัดเจนนะฮะ ทองแดงสี้ก ซื้อตามสภาพ หลักๆฟังแค่ซื้อจริงขายจริงก่อนนะฮะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลามาประกาศพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญทองแดงสี้ก FC เหรียญทองแดงสี้กผลิตออกมาเป็นเหรียญใช้จ่ายหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่5นะฮะด้านหน้า เป็นตาจอปร นะฮะเปล่งรัศมีอยู่ด้านบน นี่เลยกรุงสยามนะรัชกาลที่5แบบชัดเจนนะฮะ FC โอเคเนาะ ด้านหลังก็ จะเป็น ด้านหลังนี่จะเป็น ช่อชัยพฤกษ์นะฮะล้อมรอบขอบเหรียญส่วนกลางเหรียญก็จะเขียนคำว่าสี้ก2อันเฟือง ผลิตออกมาเมื่อรศ.